ไปดูอีกหนึ่งผลิตผลของบ้าน เอ เอฟ นะคะ กุญแจซอนสาวคนนี้นี่อย่างที่ทราบกันว่าเธอก็เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเป้งเลยนะคะของคุณพ่อ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ไปดูกันคุณกุญแจซอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวของเขานะคะเป็นแบบอย่างที่สำคัญเลยค่ะ แจ้งเกิดมาจากเวที True เอ เอฟ หก นะคะสำหรับสาวมากความสามารถกุญแจซอนป่านทอทองแต่พอจบซีซั่นไปก็สามารถนำเอาความสามารถไปต่อยอดสร้างผลงานทางการแสดงได้อีกด้วยนะคะ งานนี้เธอบอกว่ามาจากความชอบล้วนๆ แม้ว่าจะเป็นลูกสาวของนักแสดงคนเก่งอย่างคุณนึกคิดบุญทอง แต่คุณแจซอนก็บอกว่าไม่ได้ใช้เส้นของคุณพ่อในการผลักดันตัวเองเข้ามาในวงการเลยค่ะ เพราะว่าเธอนั้นนะคะเข้ามาประกวด True เอ เอฟ หก ด้วยตัวเอง และพัฒนาความสามารถจนเป็นที่ยอมรับ และเพราะจากการนำเอาตัวอย่างที่ดีจากครอบครัวที่อบอุ่นไปใช้ค่ะ
นายด่าฉัน ฉันยังไม่โกรธเท่ากับนายทำกับอาหารแบบนี้
ก็ที่จริงแล้วก็เหมือนกับว่าให้เราตั้งใจตั้งใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้รับอะไรมาทำการบ้าน ตั้งใจอ่านบทตั้งใจแบบทำการบ้านเพราะว่าทุกคนจะได้แบบไม่ต้องมา หนักใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอคุณพ่อเป็นแบบในวงการเราเอาแบบอย่างอะไรจากคุณพ่อมาปรับใช้ในวงการ
ก็เรื่องของการตรงเวลาค่ะพ่อเป็นคนตรงเวลาค่ะแล้วก็ ทำการบ้าน ของคุณแม่ก็คุณแม่เขาโอ้โหเป็นคนที่แบบตรงฉินอะ เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอามา mix กันคุณพ่อคุณแม่เอามาดูแล้วก็อันไหนที่ดีแล้วก็เลียนแบบเลย ก็โอเคค่ะโอเคนะหนูหนูว่าอย่างแน่นอนอยู่แล้วก็คือพื้นฐานก็คือเป็นคนชอบเรื่องของการแสดงชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับพวกแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงแล้วเหมือนครอบครัวไม่ได้ถึงกับผลักดันขนาดนั้นนะคะแต่คือเหมือนสนับสนุนช่วยแบบว่าเออ สมมติว่า เรื่องของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราอะเราหนูไม่เคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยใช้เส้นไม่เคยแบบ เส้นไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใครที่คิดถึงคุณแจซอนนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เธอใน เอ เอฟ Reunion Concert วันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนละครเรื่องหวานใจนายจิตระเบิดที่เจ้าตัวแสดงนั้นจะลงจอให้ดูเมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะ
อ่ะก็รอเป็นกำลังใจให้เธอได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะมา